สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีวันอาทิตย์ที่ ห้าพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มื้อนี้บ่าวต้าสิพาพี่น้อง มาเบิ่งว่ามื้อนี้มีคีย์บอร์ดจักโตรุ่นไหนแน่ราคาจักบาทนะครับ ตัวที่พี่น้องได้ยินได้ฟังอยู่นี่นะครับ เป็นอ่า Yamaha พี เอส อาร์ รุ่น อี สี่ ห้าสาม เครื่องงามๆนะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องของฝรั่งเอามาขายให้บ่าวต้านะครับ เครื่องงามเลยเด้อพี่น้องเด้อ ซื้อมือสองเกือบซ้ำได้มือหนึ่งครับตัวนี้เห็นบ่ สภาพโดยรวมด้านสูงนะครับ มุมสูง ประมาณนี้ครับ สิ่งที่พี่น้องสิได้นะครับก็สิมีคู่มือ stand วางโน้ตแล้วก็อ่าอะแดปเตอร์นะครับ ขาตั้งตัวนี้ก็ขายด้วยพี่น้องเด้อขาตั้งตัวนี้ขายราคา หนึ่งพันเก้าร้อย รวมส่งเป็นขาตั้งสองสั้นนะครับ เป็นขาตั้งสองสั้นภาพมุมสูงโดยรวมนะครับ ขาตั้งสองชั้น ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย รวมส่งนะครับ สภาพ สภาพใช้งานได้ปกติแข็งแรงดีครับตัวนี้ อ่ะนี่ด้านข้างอ่าคีย์บอร์ดนะครับด้านด้านข้างคีย์บอร์ดแล้วก็อ่าของขาตั้งนะครับ เห็นไหมพี่น้อง ประมาณนี้นะครับ พี่น้องก็สิว่าเป็นหยังบ่าวต้าคือบ่ตั้งคีย์บอร์ดสองตัวในขาตั้งนะครับ ถ้าตั้งขาตั้งแล้วเดี๋ยวพี่น้องเห็นความคมชัดของคีย์บอร์ดบ่เห็นเห็นบ่ชัดเจนนะครับ ลืมแจ้งพี่น้องนะครับ ตัวนี้เป็นคีย์บอร์ด Yamaha พี เอส อาร์ อี สี่ ห้าสาม ราคา หนึ่งหมื่นห้าร้อย รวมส่งนะครับ ตัวนี้ลงจังหวัดไทยลูกทุ่งอีสานให้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมส่งเลยเด้อพี่น้องเด้อพร้อมเอาไปกับเสียบปลั๊กเล่นได้เลยหากพี่น้องใส่เครื่องบ่เป็นให้โทรบอกบ่าวต้านะครับ เดี๋ยวบ่าวต้าอัดคลิปการใส่เครื่องให้ทางไลน์ให้พี่น้องส่วนโตนะครับ อ่ะมาเบิ่งตัวต่อไปนะครับ มาเบิ่งตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็นคีย์บอร์ด Yamaha รุ่น พี เอส อาร์ สี่ห้าศูนย์ ตัวนี้ก็เสียงดีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ เสียงกลองแน่นๆ พิณตัวนี้หาวดีครับพี่น้อง บ่ว่าสิเป็น สี่ห้าศูนย์ อี สี่ห้าสาม บาตาเดเล่นรีวิวไปแล้วนะครับ บาตาเล่นรีวิวไปแล้วสามารถพี่น้องสามารถเข้าไปเบิ่งย้อนหลังได้เด้อพี่น้องเด้อวังมือสองมือนี่นะครับ สภาพเครื่องโดยรวม ก็หน้านี้บาตารีวิวด้านข้างด้านหลังไปหมดแล้วเนาะพี่น้องก็สิมีรอยขีดข่วนบ้างนะครับ มีรอยขีดข่วนบ้าง ริมก็บ่ได้ถือว่าขาวมากนะครับ ตัวนี้นะครับ ใส่งานได้ปกตินะครับ กดติดทุกริมนะครับ บาตาได้เล่นรีวิวไปแล้วนะครับพี่น้องสามารถเข้าไปเบิ่งฟังรีวิวบาตาเล่นได้นะครับ ตัวนี้แถม ยู เอส บี ให้หนึ่งตัวนะครับ ยู เอส บี เป็นอ่าตัวจังหวะและเสียงนะครับ ตัวนี้บาตาบ่ได้เสียบให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ แถมให้ตัวหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ราคา แปดพันสามร้อย นะครับ Yamaha พี เอส อาร์ สี่ห้าศูนย์ ราคา แปดพันสามร้อย แถม ยู เอส บี ให้หนึ่งตัวนะครับ อ่ะมาเบิ่งตัวเทิงครับพี่น้อง เป็นคีย์บอร์ด Casio รุ่น ซี ที เค เจ็ดพันสองร้อย ราคา หกพันห้าร้อย ตัวนี้บาวตากะเล่นรีวิวไปแล้วนะครับ เออราคา หกพันเก้าร้อย ครับ ตัวนี้บาวตากะเล่นรีวิวไปแล้วราคา หกพันเก้าร้อย สภาพเครื่องลิ่มงามๆเลยครับตัวนี้ ลิ่มขาวจั่วเลย body งามๆครับตัวนี้ เสียงดีเสียง snare ม่วนครับตัวนี้ Casio ลงจังหวะไทยลูกทุ่งอีสาน ตัวนี้พร้อมส่งนะครับ ทุกเครื่องพร้อมส่งแล้วบาวตาลงจังหวะเสร็จลงเสียงให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็พร้อมส่งลงเสียงให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้จะมีตำหนินะครับ มีตำหนิที่ว่าลำโพงฝั่งขวาฝั่งขวาของเฮานี่แหละครับ มันบ่ดังนะครับ แต่ว่าสามารถเอาหูฟังหรือเสียบต่อเข้าเครื่องเสียงได้เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเฮาเล่นต่ออ่าผ่านคีย์บอร์ดนะครับ ถ้าเฮาเล่นต่อผ่านคีย์บอร์ดอ่าลำโพงฝั่งขวาจะบ่ดังจะดังฝั่งซ้าย แต่ว่าระบบเสียงดังแฮงดีอยู่พี่น้อง หรือว่าจะเสียบหูฟังก็ได้นะครับ หรือว่าสิเสียบต่อเข้าเครื่องเสียงเด้อนะครับ ตัวนี้เสียงดีอ่าลงรีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งแล้ว ราคา หกพันเก้าร้อย รวมส่ง มาเบิ่งอีกตัวสุดท้ายนะครับ ของมือนี้เป็นคีย์บอร์ดอ่า Yamaha พี เอส อาร์ อี สี่ ห้า สี่ สอง สาม ครับพี่น้อง สี่ สอง สาม สภาพเครื่องโดยรวมใช้ใช้งานได้ปกตินะครับ ก็มีรอยขีดข่วนบ้าง ลิ่มก็ไม่ได้ขาวนะครับ ลิ่มบ่ได้ขาวมากนะครับ ก็ถือว่าอ่าติดเหลืองนะครับบ่ได้ว่าติดเหลืองมากอ่ะเทียบกันสองตัวเด้อพี่น้องเด้อลิ่มประมาณสูสีกันนะครับ ราคา เจ็ดพันสามร้อย ร่วมส่ง Yamaha พี เอส อาร์ อี ซี สองสาม ราคา เจ็ดพันสามร้อย ร่วมส่งสภาพ body นะครับ ตรงนี้จะมีรอยยุบไปหน่อยนึงพี่น้อง เห็นบ่ ซูมเข้าไปใกล้ๆบาต้านะครับอ่าตัวนี้จะมีรอยยุบหน่อยนึงตำหนิก็จะมีหมองนี้นะครับ แต่ว่าก็บ่มีผลต่อการใช้งาน อาจจะมีผลต่อความรู้สึกความสวยงามพี่น้องนะครับ ส่วนปุ่มปุ่มกดทุกปุ่มใส่งานได้ลงจังหวะไทยลูกทุ่งอีสานแต่งเสียงให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว พี่น้องเอาไปก็เสียบปลั๊กเล่นได้เลยนะครับ ทุกเครื่องนะครับเอาไปมีหม้อแปลงให้เสียบปลั๊กเล่นได้เลยเด้อพี่น้องเด้อตัวนี้ก็มีรอยขีดข่วนบ้างตามรอบเครื่องบ่ได้พาพี่น้องเบิ่งด้านหลังด้านข้างเนาะพี่น้องเนาะมันแคบนะครับ ประมาณนี้นะครับ หากพี่น้องสนใจตัวไหนนะครับก็โทรมาสอบถามกิงกลางกันมาได้นะครับ เดี๋ยวตัวนี้บางว่างหากบ่ท่านไปก่อนบาตาสีเลนรีวิวให้พี่น้องได้ฟังนะครับตัว Yamaha พี เอส อาร์ อี ซี สองสาม ราคาอ่า เจ็ดพัน เจ็ดพันสามร้อย นะครับ ตัวนี้ราคา เจ็ดพันสามร้อย หากบ่ท่านได้ไปเด้อพี่น้องเด้อหากว่างเดี๋ยวบาตาสีเลนรีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับเฮามาทวนกันนะครับว่ามีรุ่นไหนแน่นะครับอ่ะเริ่มตั้งแต่ตัวสีเทานะครับ ตัวนี้เป็น Yamaha พี เอส อาร์ สี่ห้าศูนย์ ราคา แปดพันสามร้อย เริ่มทรงนะครับ แถมแฟลชไดรฟ์ ยู เอส บี ให้หนึ่งอัน เป็นจังหวะนะครับ และเสียงนะครับ ตัวนี้เสียงมวลเสียงดีเสียงแน่นนะครับ เสียงพิณห่าวดีนะครับอาตัวข้างเทิงผู้ใดมา Casio นะครับ Casio ซี ที เค เจ็ด พันสอง ตัวนี้ก็เล่นรีวิวไปแล้วนะครับราคา หกพันเก้าร้อย รวมส่งมีตำหนิที่ว่าดอกลำโพงฝั่งขวามันบ่ดังนะครับฝั่งซ้ายปกตินอกนั้นก็ใช้งานได้ปกติเสียบหูฟังได้ต่อเข้าเครื่องเสียงได้ปกตินะครับส่วนตัวสุดท้ายนะครับที่พี่น้องได้ยินนะครับก็เป็น Yamaha พี เอส อาร์ อี สี่ห้าสาม เป็นเครื่องงามๆจากฝรั่งนะครับตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่นห้าร้อย รวมส่งเครื่องสวยมากนะครับริมบ่ว่าจะริม body ต่างๆก็สวยงามนะครับแถมคู่มือแถมที่อา stand วางโน้ตและอะแดปเตอร์หม้อแปลงนะครับของ Yamaha แท้นะครับตัวนี้ อ่ะเครื่องงามๆหากพี่น้องสนใจตัวไหนก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับ และขาตั้งเด้อพี่น้องเด้อขาตั้งตัวนี้เป็นขาตั้งสองชั้นนะครับขาตั้งสองชั้นขายราคา หนึ่งพันเก้าร้อย รวมส่งนะครับหากพี่น้องอยู่ใกล้เขตสมุทรปราการบางพลีสามารถเข้ามารับเองหรือเข้ามาลองเล่นคีย์บอร์ด test เองได้เด้อพี่น้องเด้อเพื่อป้องกันความสบายใจของพี่น้องในการสั่งซื้อนะครับหากพี่น้องบ่อุ่นใจให้พี่น้องเข้าไปเช็คนะครับเข้าไปเพจ Facebook บาต้าบาต้าพ่อลูกสามเพจ Facebook นะครับเข้าไปเห็นพี่น้องก็จะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างบ่ว่าตั้งแต่คีย์บอร์ดรุ่นนั้นรุ่นนี้ราคานั้นราคานี้เข้ามาหมื่นตอนไหนและเวลาเท่าไหร่นะครับบาต้าจะแจ้งไปในนั้นแล้วพี่น้องก็จะเห็นว่า จัดส่งไปที่ไหนมีลูกค้าจากจังหวัดไหนโอนเงินมาจำนวนเท่านั้นเท่านี้พี่น้องก็จะได้อุ่นใจในการสั่งซื้อคีย์บอร์ดนะพี่น้องเนาะฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับไม่ว่าจะเป็นทางช่อง YouTube และว่าจะเป็นทางเพจ Facebook บาต้าพ่อลูกสามหรือว่าติดต่อมาทาง ไอ ดี ไลน์ครับ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง แปด เก้า เจ็ด เจ็ด สาม ไอ ดี ไลน์ ไอ ดี ไลน์ กับเบอร์โทรอันเดียวกันครับเบอร์โทรบาต้ากับ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง แปด เก้า เจ็ด เจ็ด สาม ด้วยพี่น้องเด้อฝากพี่น้องอีกแน่นะครับนะครับฝากพี่น้องฝากข่าวสารนะครับประมาณกลางเดือนประมาณวันที่ยี่สิบนะครับสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบประมาณนี้ครับเดี๋ยวสิมีคีย์บอร์ดเข้ามารอดใหม่นะครับเข้ามาประมาณเกือบยี่สิบตัวประมาณสิบกว่าตัวเกือบยี่สิบนะครับให้พี่น้องได้เลือกได้เล่นกันราคาเริ่มตั้งแต่ราคาเริ่มตั้งแต่ห้าพันกว่าบาทบ่เกินหมื่นเด้อพี่น้องเด้ออาจจะมีหมื่นกับมีหมื่นน้อยๆนะครับให้พี่น้องได้เลือกเล่นราคาตามงบนะครับสามารถเล่นจังหวะไทยลูกทุ่งอีสานได้ทุกเครื่องบางเครื่องก็ลงเสียงแซมได้นะครับบาตาสีเน้นลงอ่าเอาคีย์บอร์ดเข้ามาที่เป็นลงจังหวะไทยลูกทุ่งอีสานบ้านเฮาได้ลงเสียงเสียงแซมได้นะครับเป็นบางรุ่นนะครับเดี๋ยวพี่น้องค่อยติดตามกดไลค์กดแชร์ให้บาตานะครับอ่ะคลิปนี้บาตาก็สิขอไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับผม